คือตลอดระยะเวลาหลายเดือนที่ผ่านมานี่นะครับ มีปัญหาเกี่ยวกับข้อขัดแย้ง
ครับ
เกี่ยวกับเรื่องฆราวาสสอนธรรม
ครับ
แล้วมีผู้ที่เห็นด้วยและก็ไม่เห็นด้วย ทำให้เกิดข้อโต้แย้ง
ครับ
นะฮะทั้งพระและฆราวาสกันมากมาย
ครับ
ในฐานะที่เราเป็น องค์กร พุทธก็คือเป็นมูลนิธิ
ครับ
ทนายกองทัพธรรมเนี่ยในความในมุมมองของเราเนี่ย เกี่ยวกับเรื่องนี้เนี่ย
ครับ
เราพอจะให้ ข้อคิดเห็น หรือข้อแนะนำเกี่ยวกับฆราวาสสอนธรรมได้อย่างไรบ้างครับ
ครับ คือเรื่องนี้เนี่ยก่อนที่จะไปในประเด็นนั้นนะครับผมอยากจะกราบเรียนก่อนว่าเรื่องนี้เคยมีมาแล้วนะครับ
อ่า
ทุกยุคทุกสมัยในอดีตนะครับฆราวาสที่สอนธรรมเนี่ยมีเยอะแยะไปหมดครับอย่างท่านในฝ่ายมหายานเนี่ยก็มีท่านเสถียรโพธินันทะ
ครับ
ท่านอาจารย์เสถียรครับแล้วก็ฝ่ายเถรวาทเราก็มีท่านอาจารย์สุชีพปุญญานุภาพ
ครับ
ซึ่งท่านท่านเป็นพระเป็นเป็นพระไตรปิฎกเคลื่อนที่เลยนะฮะท่านสอนธรรม
ครับ
แล้วก็มีพันเอกปิ่นมุทุกัน ท่านอาจารย์ปิ่นครับเป็นประเรียนธรรมเจ็ดประโยคแล้วก็เป็นอธิบดีกรมการศาสนาสมัยก่อนเนี่ยเวลาท่านไป ไปปาฐกถาธรรมที่ไหนเนี่ยคนเป็นหมื่นๆเลยนะครับในสมัยก่อนนะฮะ
อืมแต่ยังไม่มีโซเชียล
ยังไม่มีโซเชียลสมัยก่อนเนี่ยท่านก็เดินสายบรรยายธรรม แล้วก็มีท่านราชบัณฑิตท่านมีอาจารย์ท่านเสถียรพงศ์วรรณปกอะไรต่างๆครับแล้วก็ท่านจำนงทองประเสริฐอะไรต่างๆซึ่งครูบาอาจารย์เหล่านี้นะครับท่านก็เป็นฆราวาสที่สอนธรรม แล้วการสอนธรรมของฆราวาสนั้นนะครับก็คือว่าเป็นที่นิยมชมชอบของพุทธศาสนิกชนเรานะครับเนื่องจากว่าเข้าถึงง่ายแล้วก็ได้รับ ฟังในสิ่งที่ย่อยฟังไม่ยาก
อืม
ภาษาบาลีอาจจะน้อยแล้วก็ท่านพูดในลักษณะที่เข้ากันกับชาวบ้านทีนี้หลักใหญ่ใจความก็คือว่าธรรมเนี่ยนะครับ ธรรมในสากลโลกเนี่ยนะครับ ไม่มีใครจดสิทธิบัตรไม่มีลิขสิทธิ์ทั้งสิ้นพระพุทธเจ้าท่านตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณก็คือเห็นธรรมสิ่งที่มีอยู่แล้วเพียงแต่ว่าพระพุทธองค์ทรงเห็นในสิ่งที่เป็นทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคเหตุที่เกิดทุกข์ต่างๆแล้วก็หนทางดับทุกข์นำไปสู่วิธีปฏิบัติต่างๆเพื่อให้คนหลุดพ้นจากทุกข์ธรรมก็มีอยู่อย่างนั้นแหละครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหลักใหญ่ใจความใครจะ กล่าวธรรมสอนธรรมก็ได้ตามความเชื่อคติลัทธิของตน นั่นหมายถึงว่าศาสนาอื่นเขาก็สอนธรรมเหมือนกันเขาก็เรียกว่าธรรมเช่นเดียวกันแต่ความหมายธรรมของเราในฐานะที่เป็นพุทธเถรวาทเนี่ยครับ
ครับ
เราต้องเอาหลักอย่างนี้ก่อนครับว่าธรรมในลัทธิในพุทธศาสนาเถรวาทของเราเนี่ยมาจากไหนครับมาจากตู้พระไตรปิฎกเนื่องจากว่าพระพุทธเจ้าตรัสแก่พระอานนท์พระอานนท์เป็นปัจฉิมโอวาทก็คือว่าธรรมก็ดีวินัยก็ดีที่เรากล่าวไว้นั่นแหละครับจากเป็นศาสดาโดยการอันล่วงไปของเราหมายความว่าการสังคายนาทั้งเก้าครั้งหกครั้งในในพม่านะครับแล้วก็เก้าครั้งถึงรัชกาลที่หนึ่งเนี่ยตั้งแต่พระมหากัสสปะวัชชีบุตรแล้วก็พระเจ้าอโศกไล่เลียงมาจนกระทั่งว่าที่ลังกาแล้วมาที่สยามในรัชกาลที่หนึ่งนั่นนะครับจนกระทั่งถึงรัชกาลที่เก้าพระองค์ก็ทรงทำสังคายนามีการรวบรวมพระไตรปิฎกเพียงแต่ไม่มีการสวดพร้อมกัน สังคายนะแปลว่าสวดสังคีติแปลว่าการรวบรวมการสวดเพราะฉะนั้นท่านไม่เรียกว่าสังคายนาแต่ก็คือการสังคายนามาตลอดนะครับถึงรัชกาลที่เก้า
ครับ
การสังคายนาพระไตรปิฎกเพื่ออะไรครับเพื่อที่จะให้หลักธรรมคำสอนและหลักพระวินัยของพระพุทธเจ้าดำรงคงอยู่ตลอด ห้าพัน พระวรรษาไม่ให้ผิดไม่ให้เพี้ยนไม่ให้ใครมาบิดเบือนเพราะฉะนั้นหลักในการกล่าวธรรมโดยเฉพาะธรรมของพุทธเถรวาทเราจะต้องยึดหลักพระไตรปิฎกที่มีสามปิฎกก็คือพระธรรม อภิธรรมพระวินัยแล้วก็พระสุตตันตปิฎกอันนี้เป็นเบื้องต้นนะครับทีนี้สองก็คือว่าในการสอนธรรมนั้นนะครับใครจะสอนก็ได้เป็นพุทธบริษัททั้งสี่ภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาแต่อย่าลืมนะครับว่าคำว่าพุทธบริษัทที่พระพุทธเจ้าทรงฝากไว้ให้ดูแลพุทธศาสนาต่อจากพระองค์นั้นนะครับทุกคนมีข้อจำกัดของตนเองข้อจำกัดก็คือหนึ่งภูมิหลังความรู้นะครับทัศนทัศนคติแนวความคิดและวิชาการที่ตัวเองศึกษามาทุกคนมีข้อจำกัดบางคนอาจจะเป็นราชบัณฑิตบางคนเป็นอัครมหาบัณฑิตบางคนเป็นมหาบัณฑิตบางคนเป็นบัณฑิตธรรมดาบางคนก็เป็นชาวบ้านธรรมดาเพราะฉะนั้นเนี่ยข้อลิมิตข้อจำกัดต่างๆเหล่านี้นะครับใน ในการที่จะสอนธรรมคนที่เป็นตัว sender ก็คือคนที่จะกล่าวธรรมเนี่ยเป็นตัวหลักจะต้องมีภูมิหลังมีความรู้มีทัศนคติแล้วก็มีความรู้ในเรื่องพระไตรปิฎกถึงจะหยิบมาได้ทีเนี้ยพอหยิบเนื้อหาในพระไตรปิฎกมาที่เป็นตัว message คือตัวสารใช่ไหมครับที่จะสื่อไปให้สาธารณชนรู้เนี่ยตัวสารดังกล่าวจะต้องถูกต้องแม่นยำ ถูกต้องแม่นยำอันนี้หลักก่อนนะครับและคนที่รับเนี่ยเขาจะ ถอดรหัสสารที่เขาส่งมานั้นน่ะเข้าใจมากเข้าใจน้อยแล้วแต่เนื่องจากบัวมีสามเหล่าในพระวินัยมีสี่เหล่าในอรรถกถาบัวสี่เหล่าตั้งแต่อยู่ใต้ตมขึ้นมานิดหน่อยจนกระทั่งพ้นน้ำสติปัญญาคนไม่เหมือนกันเอาล่ะหลักต่างๆในการสื่อสารนั้นนะครับ พระพุทธเจ้าท่านบอกว่าการหยิบธรรมหรือแสดงธรรมเนี่ยนะครับ ท่านสอนพระภิกษุนะครับเอาพระภิกษุก่อนท่านบอกว่าต้องมีหลักอยู่ สี่ห้า อย่างอย่างที่หนึ่งก็คือแสดงธรรมไปตามลำดับ ที่เรียกว่าอนุปปิกถามีอะไรครับมีการ ก็คือมีมีทานมีศีลมีสักขะ
อืม
มีกามกาม กามาวจรแล้วก็มีเนคขมะก็คือให้รู้จักการให้ทานรักษาศีลอานิสงส์ของการทำบุญแล้วได้ขึ้นสวรรค์นะครับอานิสงส์ของการออกจากกามและอานิสงส์ของการออกบวชซึ่งเป็นอุดมเพศเห็นไหมครับ การบวชเนี่ยคืออุดมเพศนะครับไล่มาตามลำดับหมายถึงว่าตั้งแต่ตื้นธรรมดาจนกระทั่งยากอย่างที่หนึ่งอย่างที่สองก็คือการแสดงธรรมต้องแสดงด้วยความเมตตา
ครับ
และอย่างที่สามการแสดงธรรมต้องไม่อิงอามิตรต้องไม่มีอามิตรต้องไม่มีเพื่อประโยชน์ตนเองและ อย่างสุดท้ายเนี่ยสาระสำคัญก็คือว่าการแสดงธรรมต้องไม่กระทบตนเองและกระทบผู้อื่น
อืม
นั่นหมายถึงว่าพระพุทธเจ้าท่านแสดงธรรมและท่านให้พระภิกษุสามเณรแสดงธรรมนั้นนะครับจะต้องไม่กระทบตนเองกระทบตัวอื่นจะต้องใช้ท่านเรียกว่าพระสุรเสียงอันไพเราะ คำของพระพุทธเจ้าเนี่ย ท่านบอกว่าเสียงท่านดุจนกกระเวกดุจท้าวมหาพรหมเวลาท่านแสดงธรรมเนี่ยพระองค์แสดงธรรมโดยคำนึงถึงการ สัจจะกาลวาทีสัจวาทีนะครับภูตวาทีแล้วก็อัตวาทีธรรมวาทีวินัยวาทีอันที่หนึ่งก็คือแสดงธรรมกล่าวโดยรู้จักการรู้เวลาเวลาในการกล่าวธรรมอันที่สองกล่าวแล้วทำได้จริงสัจวาทีอันที่สามภูตวากล่าวคำจริงอันที่สี่คืออัตวาทีกล่าวเนื้อหาสาระของธรรมอันที่ห้าคือธรรมวาทีกล่าวสิ่งที่เป็นธรรมจริงๆอันสุดท้ายคือวินัยกล่าวสิ่งที่เป็นเครื่องกั้นไม่ให้คนตกไปในอบายนี่คือหลักพุทธเจ้านะครับเพราะฉะนั้นสาระสำคัญที่ท่านสอนพระนั่นนะครับ ชาวบ้านก็ต้องปฏิบัติด้วยนะครับอาจจะไม่ถึงขั้นนั้นเนื่องจากอะไรครับ ชาวบ้านจะต้องแสดงธรรมโดยความไพเราะ จะต้องแสดงธรรมด้วยความนอบน้อมต่อธรรมเนื่องจากว่าในพระสุตตันตปิฎกในพระวินัยมีคำคำที่เรียกว่าพุทธคารวตาธรรมคารวตาสังฆคารวตาพุทธคารวตาคือความเป็นผู้นอบน้อมแต่ก็ต่อพระพุทธ ธรรมคารวตาเป็นผู้นอบน้อมต่อพระธรรมคำสั่งสอนของพระองค์สังฆคารวตาเป็นผู้นอบน้อมต่อพระสงฆ์นั่นหมายความว่าไม่ว่าใครก็แล้วแต่นะครับประเด็นคือว่าไม่ว่าท่านจะเป็นพระภิกษุสามเณรไม่ว่าท่านจะเป็นคฤหัสถ์ฆราวาสแต่สิ่งที่ท่านกำลังพูดคืออะไรครับธรรมใช่ไหมครับ ซึ่งเป็นของที่พระพุทธเจ้าท่านสอนมาใช่ไหมครับ ท่านก็ต้องสอนด้วยความเคารพ ไม่กระทบตนและกระทบผู้อื่น เชกเช่นเดียวกับที่อาจารย์สุชีพปุญญานุภาพท่านเคยพูดไว้ท่านบอกว่าธรรมะเป็นของสูง แต่การสอนต้องแสดงความเคารพในธรรมเคารพผู้ฟังอย่าไปคิดว่าผู้ฟังไม่มีสติปัญญาต้องคิดว่าทุกคนต้องการสติปัญญาทุกคนอย่าไปด้อยค่าคนอื่นเพราะฉะนั้นในการสอนธรรมต้องสอนด้วยธรรมคารวตาเปรียบประดุจอะไรรู้ไหมครับ เปรียบประดุจกับการที่เราเดินเข้าไปในในพระอุโบสถเราเจอพระพุทธปฏิมาผมถามว่าพระภิกษุเนี่ยต้องก้มกราบไหมครับกราบอยู่แล้วใช่ไหมครับคฤหัสถ์
ใช่
ยกเท้าได้ไหมครับ
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้เหมือนกันเพราะว่าสิ่งที่พวกท่านสอนคือธรรมเพราะฉะนั้นนี่คือหลักที่พระพุทธเจ้าเราพูดโครงสร้างนะครับหลักที่เป็นในพระไตรปิฎกทีนี้ประเด็นก็คือว่าในการสอนธรรมนั้นนะครับถ้าปรากฏว่ามันเป็นกรณีที่เป็นข้อพิพาท
อืมเหมือนกันอืม
ระหว่างพระกับชาวบ้าน ถ้าในมุมของผมซึ่งผมเป็นนักวิชาการศาสนาด้วยเหมือนที่ท่านเหมือนที่เราศึกษากันมาเราก็มองว่า ข้อโต้แย้งดังกล่าวเนี่ยมันมีอย่างเดียว คือโต้แย้งว่าไม่เป็นไปตามพระไตรปิฎก ไม่เป็นไปตามพระอภิธรรมพระวินัยและพระสุตตันตปิฎกแค่นั้นเองครับถ้าทุกอย่างสอดคล้องเป็นไปเป็นน้ำหนึ่งอันเดียวกันกับสิ่งที่พระพุทธเจ้าท่านบัญญัติไว้ในพระไตรปิฎกที่ที่ท่านกล่าวไว้แล้วพระเถราจารย์เนี่ยรวบรวมไว้ในพระไตรปิฎกนั้นนะปัญหาไม่เกิดครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการโต้แย้งมีอยู่อย่างเดียวก็คือว่าโต้แย้งว่าตรงนั้นผิดตรงนี้ถูกตรงนั้นผิดตรงนี้ถูกนะครับซึ่งต้องได้รับการตรวจสอบซึ่งเรื่องนี้มูลนิธิทนายกองทัพธรรมเราดูอยู่นะครับ
ครับ
แล้วเราก็มีผู้รู้พระไตรปิฎกเยอะแยะเพียงแต่ว่าทำไมเรายังไม่ออกมาเนื่องจากว่ายังไม่เห็นประเด็นและประโยชน์ในการที่เราจะออกมาณปัจจุบันเนื่องจากว่าถ้าเรามา
ครับ
แล้วมีวิวาทะต่างๆปรัปวาทะกับกลุ่มนู้นกลุ่มนี้เนี่ยความวุ่นวายก็จะเกิดเราเป็นองค์กรเราต้องการให้เกิดความสงบเรียบร้อยในพุทธศาสนาเพราะฉะนั้นประเด็นเนี่ยในส่วนของการสอนธรรมที่เกี่ยวกับคฤหัสถ์ฆราวาสในมุมของผมและในสิ่งที่เราศึกษามาต้องสอนโดยธรรมและต้องสอนโดยความนอบน้อมต่อธรรมธรรมคารวตาและนอบน้อมต่อผู้ฟังธรรมและที่สำคัญที่สุดท่านกำลังหยิบธรรมของพระพุทธเจ้ามาสอนไม่มีความนอบน้อมไม่ได้ครับอันนี้ประเด็นที่หนึ่งครับครับผม
ครับ ครับ ก็โอ้ ก็ถือว่าครบนะ
ครับ
ก็คือว่าสรุปก็คือว่าการแสดงธรรมของฆราวาสเนี่ย
ครับ
ต้องนอบน้อมสุภาพ
ครับ
ไม่มีคำหยาบเพราะว่าธรรมะของพระเจ้าเป็นของสูง
ครับ
เป็นการรวบรวมจาก อัครสาวกจากสาวกของพระพุทธเจ้าในการทำสังคายนาเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
ในแง่ของ ความความเห็นของเราเนี่ยก็คือว่าต้องแสดง โดยความนอบน้อม
ผมเพิ่มเติมนิดหนึ่งครับก็คือว่าท่านสังเกตดูไหมครับคือที่พูดเนี่ย <coughs> ชาวบ้านเขาอาจจะทักท้วงว่ายุคสมัยเปลี่ยนไป ฟังแล้วฟังไม่เข้าใจไม่รู้เรื่องอันนั้นอีกเรื่องหนึ่งนะครับมันอยู่ที่ว่าเรานอบน้อมแต่เราสามารถหยิบหยิบหลักธรรมที่ง่ายๆ แล้วหยิบหลักธรรมที่ยากเนี่ยมาแปลให้ชาวบ้านฟังนั่นเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ
ฮะ
แต่กรณีที่ไม่เคารพหรือหรือเคารพเนี่ยมันเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ
ครับ
เพราะว่าในสมัยก่อนเนี่ยอย่างผมเนี่ยบวชมาเนี่ยครับก่อนที่เราจะแสดงธรรมเราตั้งนะโมก่อนใช่ไหมครับขอแสดงความนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคตรัสรู้โดยชอบใช่ไหมครับสามจบหรือแม้กระทั่งเราจะอ่านวินัยหรืออ่านธรรมกถาเนี่ยครับเราเราเรานั่งพนมมือเสร็จแล้วก็ไหว้ครูบาอาจารย์อายังวินิยกถามายาเดสิตาซาตายสมติสลเคตบังอันนี้กล่าววินัยนะครับยังต้องขอขอก่อนนะครับว่าพระเถรานุเถระข้าพเจ้าขออนุญาตกล่าววินัยถ้าผิดพลาดอะไรตรงไปขอกล่าวนอบน้อมพระวินัยแต่ถ้าจะกล่าวธรรมกถาที่ไม่ใช่เทศนานะครับเราก็กล่าวว่าอายังธรรมธรรมีกถามายาเดสิตาสาตายสมันติสลเคตบานมัตถุพุทธานังนมัตถุนโมมุตตานัมมุติยาคือทุกอย่างเป็นไปด้วยความนอบน้อมธรรม
ครับ อืม
แต่การพูดอย่างนี้ไม่ใช่ว่าเราพูดแล้วเขาจะไม่รู้เรื่องนะครับมันอยู่ที่เทคนิคเราในการที่จะย่อยยังไงให้เขารู้เรื่องต่างหากเพราะฉะนั้นวิธีการไม่เกี่ยว
ใช่
ความเยินเยอะไม่เกี่ยวเกี่ยวที่ว่าเราเวลาเทศจริงเนี่ยเราสามารถที่จะให้มันกระชับให้เขาเข้าใจในสิ่งที่ต้องการได้หรือไม่เอานั้นเป็นหลักของการแสดงธรรมต่างหากไม่เกี่ยวกับเรื่องความนอบน้อมหรือไม่นอบน้อมยกตัวอย่างที่สำคัญที่สุดครับหลวงตามหาบัวหลวงตามหาบัวเนี่ยผมฟังเทศท่านตั้งแต่ผมเป็นเด็กนะครับแล้วผมทันท่านด้วยครับเพราะว่าบวชอยู่อยู่แถวนั้นหลวงตามหาบัวเนี่ยเวลาท่านสอนธรรมท่านพูดฉับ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 เหมือนหยาบแต่ไม่หยาบนะครับ
ใช่
แต่สิ่งที่ท่านพูดท่านไม่พูดถึงเรื่องข้อเท็จจริงที่เป็นบุคคลท่านพูดกระทบกิเลส ต้องฆ่ากิเลสอย่างนี้ต้องกระทบตรงนั้นตรงนี้กิเลสต้องฆ่ามันตรงนั้นตรงนี้หลักธรรมตรงนี้ตรงนี้ท่านพูดเพื่อที่จะกระตุ้นให้คนมีความฮึกเหิมในการปฏิบัติธรรมฆ่ากามราคะปฏิฆาทิฏฐิอะไรต่างๆที่เป็นหลักธรรม แล้วเป็นกิเลสของมนุษย์ท่านทำเพื่อกระทบกิเลสไม่ได้กระทบคนอันนี้คือหลักสาระสำคัญครับเพราะฉะนั้นประเด็นเรื่องการสอนธรรมเนี่ยในมุมของเราเราก็มองว่าควรจะมีความนอบน้อมต่อธรรม
ครับ
มันคนละเรื่องกับการที่จะบรรยายธรรมยังไงให้คนเข้าใจบรรยายยังไงคนก็เข้าใจถ้าเรามีหลักในการบรรยายที่ถูกต้องเรามีความรู้เรามีตัวสารที่ดีหลักธรรมที่ดีเรามีผู้รับสารที่มีสติปัญญามีความรู้และมีช่องทางในการสื่อสารครบสี่อย่างนี่คือหลักการสื่อสารครับเพราะฉะนั้นครบถ้วนครับผมเรื่องนี้ฮะครับ
ครับ ครับ ก็ หมดเวลาแล้วนะครับ
ครับผมครับ
ก็คิดว่าวันนี้คงจะได้ความรู้จาก มูลนิธิทนายกองทัพธรรมเกี่ยวกับการแสดงธรรมของฆราวาสด้วยความนอบน้อม
ครับ
ด้วยความเคารพและด้วยความสุภาพ
ครับผม
สรุปสั้นๆเป็นอย่างนี้เลย
ครับครับ
วันนี้ผมทนายอนันต์ชัยชัยเดชและ
ดรประยุทธ์ประเทศเสนาครับ
ท่าน ก็ลาไปก่อนนะครับ โอกาสหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ